ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกับสายดำของเราอีกแล้วตามเช่นเคยนะ วันนี้ก็มาต่อกันที่สาดน้ำสงกรานต์นะผมกับสาวร้ายของเรานะ วันนี้ก็เติมเครดิตกันมาที่ สี่ร้อย บาทนะครับผม bet เจ็ดบาทพอเนาะเบาๆก่อนเปิดเทอร์โบกันมาเลยสามสิบหมุนครับมาดูกันนะ ว่าสาวร้ายของเราแจกที่เท่าไหร่ไปครับสวยๆมาดิ ตามท้องเรื่องไปต่อกันเลยนะ โอ้โหหมุนฟรีสิบสองดอกครับผมเป็นไงล่ะอย่างนี้แหละชอบ ไปเลยครับไปต่อกันเลยนะ ขอแบบสวยๆหน่อยสวยๆหน่อยมาเอาเด็ก แบบชื่นใจชื่นใจหน่อย อือหือมาดิ ไงล่ะครับคูณสามไปเลยสกูตเตอร์เป็นตัวสวยๆนะ เอาเด็กโอ้ยครับผมคูณหกไปเลยสวยงามมาก ยังไงครับคูณสิบเอ็ดดิเอาเรื่องครับผมสุดครับ ยังไงก็สุดครับผม เป็นไงล่ะ สุดนะครับผม ไปครับต่อกันยาวๆไปเลยนะ เอาดิโอ้โหคูณสิบแปดหวานเจี๊ยบ อย่างนี้แหละสิ่งที่ต้องการ ยังไงก็แตก
เยี่ยมเลย
รับไปที่ สองร้อยยี่สิบหกจุดแปดศูนย์ นะครับผมไปต่อกันเลยนะ ขอแบบสวยๆสวยๆหน่อย มาดูกันนะครับว่าจะแตกกันที่เท่าไหร่ครับผมคูณยี่สิบห้าครับสวยงามมาก ไปครับ ไงล่ะรับเงินรางวัลก้อนกันเลยนะวันนี้ รับอีก หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดห้าสิบ สตางค์ของเราครับผมกับสาวเดอะไรท์วันนี้ของเรานะ ต่อเลยนะครับผม ขอแบบสวยๆสวยๆเป็นไงล่ะ เงินรางวัลรวมวันนี้ผมรับไปที่ ห้าร้อยสามสิบสองจุดเจ็ดสิบ บาทนะครับผม ไปต่อกันเลยนะ อย่างนี้แหละผมชอบโอ้ยต่อที่เคครับเป็นไงล่ะ สุดสวย มาเด็กโอ้ยฟรีอีกแล้วครับผมฟรีเกมอีกแล้วเหลือเชื่อจริง ยังไงก็เข้าครับผมบอกเลยนะ เอาฟรีเกมอย่างเดียวครับ ไปสุดไปสุด เอาดิเอาดิ แตกไหม โอ้โหต่อนี่เอคูณสี่ครับสวยงามมาก อย่างนี้แหละผมชอบอ่า ขออีกแบบฟินๆหน่อยฟินหน่อยคูณเจ็ดดิเป็นไงล่ะ ขออีกดอก มาไหลต่อครับ สวยงามมากคูณสิบเอ็ดครับผมอย่างนี้แหละ เอาเรื่องนะสุดเหมือนกันนะเกมเนี้ยโอ้โหคูณสิบสามครับผมเป็นไงล่ะ ไงล่ะ โหคูณสิบหกไปดิ สวยงามมาก โอ้สุดจริงนะครับเกมเนี้ยดูดิดูดิเอาดิเอาดิ มาครับต่อเลยนะ สวยๆยังไงก็เข้าครับโอ้โหมาครับคูณยี่สิบสอง โอ้ยเหลือเชื่อจริงๆเลยเล่นยังไงก็แตกนะครับผมผมบอกเลยนะ เล่นแล้วไม่มีผิดหวังแน่นอนครับดูดิโอ้โหคูณยี่สิบห้าครับผม สวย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 ดีโอ้โหคูณสามสิบครับ สุดมากครับผมเป็นไง เข้าไหมล่ะ รับเงินรางวัลก้อนกันไปเลยนะวันเนี้ย รับไปที่สี่ร้อย สี่สิบหกจุดยี่สิบห้าสตางค์นะครับผม ไปต่อกันเลยนะเหลือสี่รอบนะผม สวยงามมาก เอาดิโอ้โหคูณสามหกครับ เต็ม เต็มทุกดอกนะนะ โอ้ยอีกเยอะ เราไปที่สามร้อยเจ็ดสิบแปดจุดศูนย์ศูนย์นะครับผมโอ้ย แจ๋วผมบอกเลยนะ เอาดิมาต่อที่สิบครับคูณคูณสี่สิบอ่ะเป็นไงล่ะ นะครับอีกหนึ่งรอบสุดท้ายก่อนจากกันนะ โอ้คูณสี่สามไปเลยครับผม รับเงินรางวัลก้อนส่งท้ายกันแล้วนะครับผมรับไปที่ห้าร้อยสี่สิบเอ็ดจุดแปดสิบนะครับผม ส่วนวันนี้สายดำก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะไว้ต่อกันในโอกาสหน้านะครับผม ส่วนวันนี้ก็ ก่อนจากกันก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดหัวใจกด subscribe ผมด้วยนะส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ